ก็แน่นอนเด้น้อง
เนาะ
เฮา
เราเราเราอยู่แบบเราอุดอู้เดะ
แบบ แม่น
อยู่ อยู่อุดอู้ อยู่แบบบ่ได้เห็นหยัง มันก็จะต่างกัน
คือคือว่ามานี่มันก็คือแบบมันสบายอ่ะมันจักเป็นจังไดคืออ้ายว่านะบางคนสิเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นเมืองใหญ่แหละสิเป็นแบบว่าเมืองมลพิษหายใจฝืดมาหยังนะที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อมันโล่งเลยเข้ามานี่นะโล่ง
มันสะดวก แบบเรายิ่งเราได้เห็นความเจริญ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคนวันนี้บ่าวต้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ที่สวนลอยฟ้าช่องนนทรีครับทุกคนแยกสาทรนาราธิวาสบ่าวต้นกับบริมาสถานที่แห่งนี้ก็เกือบสามเดือนสี่เดือนแล้วทุกคนเนาะมาตั้งแต่โดนๆเพิ่นเฮ็ดอ่าหญ้านี่คือเพิ่นตัดไม้ทุกคนนี่บ่าวต้นอยากให้พี่น้องได้เห็นนี่คือความเจริญความอลังการของประเทศไทยความพัฒนาของประเทศไทยตึกอาคารเนาะตึกเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของคนไทยทุกคนบ่มีคนจีนสัมปทานหรือว่าอย่างเลยพี่ทุกคนฝั่งนี้ครับทุกคนนี่ทุกคนโอ้โหเบิ่งเอานี่ทุกคนสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดโอ้ยโหมีแต่มีแต่กระจกมีแต่แก้วเนาะถ้าภาษาบ้านว่าต้นมีแต่เอาแก้วเฮ็ดทุกคนเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเบิ่งแน่ผมเนาะนี่คือกรุงเทพมหานครครับทุกคนไม่ใช่มาเลเซียไม่ใช่อ่าสิงคโปร์เนาะนี่คือไทยแลนด์สยามเมืองยิ้มครับทุกคนประเทศที่กำลังพัฒนาที่บ่าวต้นอยากให้นำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะทุกคนผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสผู้คนก็อัธยาศัยดีการเป็นอยู่ก็เงียบสงบทุกคนบ่วุ่นวายถือว่าเป็นประเทศที่อีกประเทศหนึ่งที่นักท่องเที่ยวติดอันดับหนึ่งของโลกนี่คือประเทศไทยทุกคนบ่าวต้นสิพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งอยู่ทางนั่นเนาะทุกคนคือสวนลอยฟ้าช่องนนทรีนั่นเองทุกคนครับนี่ทุกคนโอ้โหพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับบ่าวต้นก็บ่ฮู้ว่าแม่นอีหยังบ่าวต้นก็ฮู้แต่ว่ากระดูกช้างเนาะทุกคนบ่าวต้นว่ากระดูกช้างนี่โอ้อ๋อน้องชายเพิ่นถ่ายรูปไปแล้วทุกคนเอ้ยบ่เคยเห็นช่องนนทรีจักเทื่อถ่ายรูปอีแล้วทุกคน memory เต็มแน่วันนี้โอ้โหสำหรับผู้ใดที่บ่เคยมาช่องนนทรีหรือว่าสวนลอยฟ้าช่องนนทรีบ่าวต้นก็อยากพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะทุกคนความเจริญความสะอาดทุกคนอันนี้เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้เก็บเงินเก็บทองสำหรับคนที่ขึ้นมาบ่ได้เสียค่าอิหยังทั้งสิ้นบ่ว่าแต่คนลาวคนต่างชาติคนต่างด้าวเนาะขึ้นมาพักผ่อนขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาเซลฟี่ฟรีครับทุกคนเนาะนี่คือเพิ่นสร้างเพื่ออ่าประชาชนเพิ่นสร้างเพื่อความสวยงามเพิ่นสร้างเพื่อการหนามาเที่ยวของประเทศไทย
มันไม่ได้ปวดหัวเหรอ
บ่ได้สร้างเพื่อผลประโยชน์เก็บเงินจากนักท่องเที่ยวนี่คือเพิ่นสร้างเพื่อประโยชน์และก็ความสุขของนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนของประเทศไทยทุกคนนี่นี่ โอ้โหทุกคน อุปกรณ์ที่เพิ่นสร้างทุกคน อุปกรณ์ที่เพิ่นสร้าง อุปกรณ์ที่ ตากแดดไม่ขึ้นสนิม ตากแดดตากฝนได้ครับพัสดุอย่างดีทุกคนอันนี้ก็เพิ่นปูอีหยังทุกคนนี่หินอ่อนป่ะทุกคนนี่ ที่เพิ่นสร้าง นี่คือความเอาใจใส่นี่คือความรวยนี่คือความทันสมัยของประเทศไทยทุกคน ต้นอยากให้เบิ่งมุมนี้ บ่าวต้นเชื่อว่าหลายๆคนเนาะ อันนี้คืออะไรเนี่ยธนาคารแห่งประเทศจีน Bank of China ทุกคนอันนี้คือธนาคารแห่งประเทศจีนเนาะ Bank of China ครับทุกคน Bank of China แล้วก็มีธนาคารกรุงเทพฝั่งนู้นครับ อันนี้บ่ฮู้ว่าต้นว่าฮู้บ่ฮู้ว่าแม่นอีหยังนี่ทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าคอนโดเนาะทุกคนโอ้โหแถย่านนี้คือเป็นย่าน ธุรกิจ อืม โอ้ทุกคนเอ้ยบ่ต้นอยากแนะนำเนาะทุกคนคนลาวเฮาหลายๆคนมาถ่ายรูปได้เด้อโอ้รถไฟทุกคนรถไฟโอ้รถไฟ โอ้โห ทุกคน อ๋อถ่ายรูปว่าสั้นเนาะน้องชายบ่าวต้น รถไฟทุกคนรถไฟ โอ้โหทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นน้ำทุกคน นี่สกายวอล์ก บนบนคลองน้ำ ช่องนนทรีครับทุกคนนี่น้ำครับทุกคนน้ำครับ อันนี้คือน้ำครับข้างล่างเป็นน้ำครับข้างบนเป็นสกายวอล์กครับทุกคน สกายวอล์กครับ นี่ครับ โอ้ อยู่ข้างล่างก็จะมีรถ เอ็ม อาร์ ที ฟรีนะทุกคนนะ รถเมล์ ทุกคน นี่ครับทุกคน อันนี้คือรถเมล์ฟรีครับ รถเมล์ฟรีครับประเทศไทยรถเมล์ฟรีครับนี่นี่นี่ นี่คือรถเมล์ฟรีครับ ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ครับทุกคน ยามกลางคืนเนี่ยสวยสวยพี่น้องเอ้ยยามกลางคืนก็สวยสวยเย็นบรรยากาศดีดีทุกคนบรรยากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะ คือนี่เพิ่นเฮ็ดให้คนขึ้นมานั่งมาถ่ายรูปเล่น ถือว่า โอ้เฟรมโทรศัพท์เต็มแล้วมั้ง memory card เต็มแล้วมั้ง ฮอดร้อยฮอดร้อยภาพยัง
ยัง
ห้าสิบได้เลยเนาะ
ประมาณ
ประมาณห้าสิบภาพแล้วครับทุกคน น้องชายของบ่าวต้นเพิ่นถ่ายรูปประมาณห้าสิบภาพแล้ว มาจาน สี่มือในตีเออ
งามงาม
ว้าทุกคนเนาะ สุดยอดเนาะคันว่าป้าจะว่าอยู่นี่เมื่อบ่ได้เลยนี่เนาะ
แม่น
เมื่อบ่ได้แท็กซี่อย่างเดียว
แท็กซี่อย่างเดียว
แท็กซี่อย่างเดียวเออ
ก็จะขึ้นรถเมล์น่ะขึ้นบ่ได้แล้ว
รถเมล์ขึ้นบ่ได้เลย
แม่น
โอ้ มีแต่แท็กซี่อย่างเดียวเลยนี่เนาะ
แม่น
มันมันมันโล่งบ่จ้ะวะมันโล่งเนาะ
เออแม่น
มันโล่งมันบ่ได้แบบว่า มันบ่ได้แออัดคือคนอื่นคิดเนาะมันบ่ได้วุ่นวายคือคนอื่นคิดมันโล่งมันสะอาดทุกคน
แม่น จ้า
เออ มันแบบมีเสียงบ่มีเสียงมีอย่างอีก
เจ้าถ่ายเจ้าถ่ายเขาแล้วอะ
ฮะ
มุมตัวนี้เจ้าถ่ายเขาแล้วอะ
ยัง มุมไหนมุมนี้บ่จะได้มุมนี้บ่
อืม
มาถ่ายอันนี้
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันครับทุกคน มุมนี้ใช่ไหม แขนแขนแขน โอเค เรียบร้อย อืมทุกคน นี่รถไฟมาแล้วครับทุกคนมาแล้ว รถไฟมาแล้วครับทุกคน นี่ รถไฟสวนกันโค้งช่องนนทรีครับสุดยอดเลยครับ ว้าว ฮะ
สินั่งอยู่นี่ถ่ายภาพ
เอาจะถ่ายรูปไปแล้วทุกคนถ่ายรูปไปแล้วเอาขึ้นไปขึ้นไปถ่ายถ่ายก็ถ่ายเอา ถ่ายก็ถ่าย มันไม่ค่อยเห็นเลยย้อนแสงย้อนแสง ย้อนแสงนะ
ได้เหรอ
โอเค นี่คือบรรยากาศสดๆช่องนนทรีครับทุกคน ช่องนนทรี โห ทุกคน สองสาวลาวนั่งคุยกันแบบมีความสุข สองสาวลาวนั่งคุยกันแบบมีความสุขเนาะ
ต้นไปส่ง
ว่ากันได้ไหม
นั่ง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 ลมกับเลาอยู่
ตอนปิดตอนปิดคลิปหาอ้ายบ่เห็น
ฮะ
ตอนปิดคลิปหาอ้าย
โอ้อาย่างไปหัน ย่างไปอัน สวนลอยฟ้าสกายวอล์ก
นั่งลมกับเลาว่า ชมเลาแหน่เลาเฮ็ดเลาเฮ็ดคลิปเก่งเลาว่า
ไป
บ่ขนาดนั้น
น้องว่อนฮะเฮกับเขา
บ่ขนาดนั้น
เฮ็ดคลิปเก่ง
ไอ้อยากกินแจ่วฮะนะแจ่วไทยเวียงจันทน์ฮะนะแจ่วแจ่วผักหอมป้อมฮะนะ
เอาอยากกิน แจ่วบักเผ็ดดิบนี่หว่าเอ้าแล้วสิเป็นหยัง
เออ มันมันต่างกันกับคนสวรรค์เขตบ้านเฮาเด้อเขาเจ้าสิเฮ็ดหลายๆ
แล้วมื้อหน้าสิตำให้กินอันบ่แต่ว่าแต่ว่าสาว อันน้องก็บ่ได้ค่อยถนัดดอกแต่ว่าก็ก็ตำได้อยู่ตำก็ใส่บักเผ็ดเกลือแป้งนัว ใส่หอมปลอมสิก็
แล้วเขาใส่มะเขือเทศนะบ่
มักเล่นบ่เออใส่คันใส่มักเล่นแล้วเขาเจ้าฮ้องแจ่วมักเล่น
เออ ใส่บ่
คันคันบ่ใส่มักเล่นก็ฮ้องแจ่วมัก
แซ่ มันมันสิมันสิเอกลักษณ์มันสิแตกต่างกันไทยเวียงจันทน์เขาเฮ็ดถ้วยใหญ่ๆเนาะเฮ็ดเจียวมักเล่นน่ะเนาะถ้วยใหญ่
อ้าว บ่เคยกินเลย
แซ่บอ้ายเคยกินโอ้มันอ้ายตามแล้วมันบ่คือเจ้าใส่อีหยัง
ใส่แป้งนัวหลายๆแซ่บ
บ่บ่บ่คือเนาะมันสิหอมอีกแบบนึงมันสิหอมอีกแบบนึง เฮาสิไปใช้ต่อนี่
จังว่า ลองปรึกษากันเบิ่งหรือว่าเราเราแบบนั่งสัมภาษณ์ลมกันลิ้นสิได้บ่
อันจันโบเพิ่นว่าอยากอยากพาไปอันพัทยาบ่มื้ออื่นแม่นบ่
ฮะ
พัทยา
มื้ออื่น
แม่น ว่าไปแบบ บ๊ายบาย
เอาเอาแต่รอกักกลับ
อืมมาอ้ายเลิกงานอ้ายเลิกงานประมาณ เที่ยง อ้ายเลิกงานเที่ยง
ไปค้างบ่หรือว่ากลับมา
ไปมาเลยเนาะพาสิไปข้างเนาะมาก็สิดึกๆหน่อยนึงจังซี่นะ
ไปแถวไหนธนบุรีอยู่นี่บ่
แม่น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 
รถไอ้โบ้บ่ ไปบ่เอื้อย
ไปคันไปหลาย ไปนำกันอันมื้อใดกลับเนี่ย
ยังบ่รู้คือกัน
เอออยู่นำกันมีคู่แล้วเออใครได้มีผู้หญิงอันนี้มีแต่ผู้ชายเกรงใจเพิ่น
ก็แม่นน่ะ
เออก็ไปนำกันนั่นล่ะ
เรานี่ เออ
ไปนำกัน หลายคน
เออ ม่วนบ่มากรุงเทพนี่
ม่วนม่วนจิตม่วนใจ
โอ๊ย เหมือนเมืองสวรรค์เลยแม่นบ่
อืม เนาะ แบบมันมันซื่นจิตซื่นใจมัน
โอ
ก็แน่นอนแน่น้อง
้
เนาะ
เฮา
เฮาเฮาเฮาอยู่แบบเฮาอุดอู้เดะ
แบบ แม่น
อยู่อยู่อุดอู้อยู่แบบบ่ได้เห็นหยังมันก็จะต่างกัน
คือคือว่ามานี่มันก็คือแบบมันสบายอ่ะมันจักเป็นจังไดคืออ้ายว่านะบางคนสิเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นเมืองใหญ่แหละสิเป็นแบบเมืองมลพิษหายใจฝืดมาหยังนะที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อมันโล่งเลยเข้ามานี่นะโล่ง
แบบเฮายิ่งเฮาได้เห็นความเจริญแฮ่งแบบ
แม่นแม่นแม่น
แฮ่งแบบบ่อยากอัน
อีอีกอย่างหนึ่งกับบ้านเพิ่นมันก็
บ่อยากกลับฮอดบ้าน
ถนถนนมันก็ก็มันก็ดีนะมันก็แบบอีกแบบนึงเนาะการไปการมามันก็คือโลกอีกแบบนึงว่าไงมันบ่ฝืดว่าง่ายซะ
ว่า ถามเลย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นก็สิขอลาพี่ลาน้องไปแล้วทุกคนขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะขอบคุณขอบคุณประเทศไทยที่ได้ ให้เฮามาได้เจอกันเนาะทุกคนเนาะจากเวียงจันทน์สะหวันนะเขตจำปาสักก็ได้มาเจอกันอยู่ในนี่ทุกคนเนาะ
เรายังเว้า แม่นแม่นดีใจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
อ่าเพราะว่าประเทศไทยคือศูนย์รวมของคนลาวหลายๆคน
ดีที่ได้รู้จักกับ
เนาะ ก็เพราะประเทศไทยเนาะน้องเนาะเพราะประเทศไทยอืม ไอ้คือว่ามาตลอดเลยขอบคุณขอบคุณประเทศไทยได้เมียก็เพราะประเทศไทยนี่
นี่
อืมสิ่งที่ได้ร้ายที่สุดก็คือได้เมียจาก เพราะประเทศไทยอ่ะ
โดย
อืม โอเคทุกคนบ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ